เคยไหมครับที่แบบรู้สึกว่าโฆษณาที่เราตั้งใจทำอย่างดีเลยนะ แต่ผลลัพธ์ เออ มันกลับไม่เป็นอย่างที่คิด หนึ่งในจุดที่เอ่ออาจจะมองข้ามกันไปก็คือแคปชั่นนี่แหละครับ วันนี้เราเลยจะมาคุยหาข้อมูลที่น่าสนใจกันเกี่ยวกับการเขียนแคปชั่นโฆษณายังไงให้มันตรงเป้าหมายจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบสร้างการมีส่วนร่วมหรือว่าหาลูกค้าหรือจะเน้นขายตรงๆเลย
ใช่เลยค่ะ คือการตั้งต้นที่วัตถุประสงค์เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะว่าเราต้องการอะไรกันแน่จากโฆษณาชิ้นนั้นๆ ก่อนที่จะเริ่มเขียนเอ่อแม้แต่คำเดียวเลยด้วยซ้ำ
โอเคครับ งั้นมาเริ่มกันที่เป้าหมายแรกเลยที่ฮิตๆกัน Engagement ครับ การสร้างการมีส่วนร่วม คือเราอยากให้คนเข้ามาคุยมาเล่นด้วย แบบนี้ต้องเขียนแคปชั่นแนวไหนดีครับ
ถ้าเป้าหมายเป็น engagement นะคะ คือเราต้องการกระตุ้นให้เกิดการโต้ตอบ likes comment แชร์อะไรเงี้ย แคปชั่นก็ต้องชวนคุยหน่อยค่ะ อาจจะใช้คำถามปลายเปิดแบบ เคยเจอสถานการณ์แบบนี้กันบ้างไหมคะ หรือเล่าเรื่องที่มันจับใจคนอ่านแล้วรู้สึกสนุก เศร้า ตลก หรือแบบอินไปด้วย แล้วก็ปิดท้ายด้วย call to action ที่เน้นให้มีส่วนร่วมอะค่ะ อย่างเช่น คอมเมนต์เล่าประสบการณ์ของคุณ หรือแท็กเพื่อนที่คิดเหมือนกัน มันคือการสร้างบทสนทนาเริ่มต้นนะคะ
อ๋อ ฟังดูเหมือนสร้างบรรยากาศให้คึกคักนะครับ แต่ก็มีคำถามนิดหนึ่งครับว่าเอ่อแค่ไลค์เยอะๆ หรือคอมเมนต์สนุกๆ เนี่ย มันจะนำไปสู่เป้าหมายทางธุรกิจจริง ๆ ได้ยังไง มีความเสี่ยงไหมครับที่จะได้แค่ engagement ที่แบบไม่ได้คุณภาพ
อืม เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ จริง ๆ แล้ว engagement ที่ดีเนี่ย มันควรจะเป็นจุดเริ่มต้นใน marketing funnel นะคะ คือช่วงสร้างการรับรู้หรือ awareness หรืออาจจะเริ่มพิจารณา consideration ทำให้คนรู้จักเรา รู้สึกเชื่อมโยงกับแบรนด์ การวัดผลก็อาจจะไม่ได้มองแค่จำนวนไลค์อย่างเดียว อาจจะต้องดูที่คุณภาพของคอมเมนต์ด้วย หรือว่าการแชร์มันไปถึงกลุ่มเป้าหมายที่ใช่หรือเปล่า ถ้า engagement นั้นมันช่วยให้คนจำแบรนด์ได้ หรือเริ่มสนใจสินค้า อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในขั้นนี้แล้วค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นขั้นแรก ๆ ของ Funnel นั่นเอง งั้นถ้าเป้าหมายขยับมาอีกนิด เป็นการเก็บข้อมูลลูกค้าหรือ Leads ล่ะครับ จะแค่คุยเล่น ๆ มาเป็นขอข้อมูลติดต่อเลย อันนี้ต้องปรับแคปชั่นยังไงครับ
พอเป็น Leads เนี่ยเป้าหมายคือเปลี่ยนความสนใจให้เป็นการกระทำที่ชัดเจนขึ้นแล้วค่ะ คืออยากให้คนยอมให้ข้อมูลติดต่อ เช่น ลงทะเบียนหรือทักแชทมา แคปชั่นก็ต้องเปลี่ยนโทนเลยค่ะ อาจจะต้องชี้ให้เห็นปัญหาที่ลูกค้ามีอยู่ แล้วก็เสนอทางออกด้วยสินค้าหรือบริการของเรา อาจจะสร้างความรู้สึกว่าต้องรีบหน่อย เช่น ข้อเสนอพิเศษเฉพาะ ห้าสิบ ท่านแรกเท่านั้น หรือเวิร์กช็อปนี้เหลืออีกไม่กี่ที่นั่งแล้วนะคะ อะไรแบบนี้ต้องบอกให้ชัดๆเลยว่าลูกค้าจะได้อะไรที่คุ้มค่ากับการให้ข้อมูล แล้วก็ ซี ที เอ ก็ต้องตรงๆค่ะ สนใจรับคำปรึกษาฟรีคลิกเลย หรือดาวน์โหลด อีบุ๊กฟรีที่นี่ค่ะ
อืม การชี้ปัญหาแล้วเสนอทางออกนี่เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่า การเร่งรัดหรือการขอข้อมูลเร็วไปหน่อย มันจะไม่ทำให้ลูกค้ารู้สึกกดดันหรอกครับ หรือมองว่าเราแบบเน้นขายของเกินไปหรือเปล่า
อืม ก็มีโอกาสค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ คือศิลปะของการสื่อสารเลย เราต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าประโยชน์ที่เขาจะได้รับเนี่ย มันคุ้มค่ากับข้อมูลที่ให้ไปนะ แล้วก็ต้องมั่นใจว่าเรากำลังสื่อสารกับคนที่อยู่ในช่วงพิจารณาหรือ consideration อยู่แล้ว คือคนที่เขากำลังมองหาทางแก้ปัญหาอยู่แล้วนะคะ แคปชั่นที่ดีจะทำให้เขารู้สึกว่า เออ การให้ข้อมูลเนี่ยมันเป็นก้าวต่อไปที่สมเหตุสมผล ไม่ใช่การถูกบังคับค่ะ
อ๋อ เข้าใจเรื่องความสมดุลแล้วครับ ทีนี้มาถึงเป้าหมายสุดท้ายที่หลายคนน่าจะอยากได้ที่สุดเลย Sales ครับ ปิดการขายให้ได้นะตอนนั้นเลย แคปชั่นต้องเน้นอะไรเป็นพิเศษครับ
ถ้าต้องการเซลล์ทันทีนะคะ แคปชั่นต้องทำหน้าที่เหมือนพนักงานขายที่เก่งที่สุดเลยค่ะ คือยื่นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ให้ลูกค้าไปเลย ลด แลก แจก แถม โปรโมชั่นพิเศษต่างๆ ต้องชัดเจน ต้องจูงใจ ใช้คำที่กระตุ้นการตัดสินใจไปเลยค่ะ เช่น คุ้มที่สุดแห่งปี ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ หมดแล้วหมดเลย การใส่รีวิวจากลูกค้าจริง ๆ หรือสัญลักษณ์รับรองคุณภาพอะไรพวกเนี้ยก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจได้มากเลย และแน่นอน ซี ที เอ ต้องนำไปสู่การซื้อเท่านั้น สั่งซื้อเลยช็อปด่วน เพิ่มลงตะกร้าเลยค่ะ
ฟังดูตรงไปตรงมาดีครับ แต่ว่าการใช้ข้อเสนอแรงๆ หรือคำเร่งเร้าตลอดเวลาเนี่ย มันจะดูน่าเชื่อถือในระยะยาวไหมครับ หรือว่ามันเหมาะแค่กับแคมเปญสั้น
จริง ๆ ก็เหมาะกับช่วง conversion หรือการตัดสินใจซื้อจริง ๆ ค่ะ คือคนที่เห็นโฆษณานี้เขาก็น่าจะผ่านช่วง awareness กับ consideration มาแล้วระดับหนึ่ง การสื่อสารตรงๆ แล้วก็ให้ข้อเสนอที่ดีที่สุดไปเลย มันก็เลยจะมีประสิทธิภาพ แต่แน่นอนค่ะ ถ้าใช้บ่อยเกินไป หรือข้อเสนอมันดูไม่น่าดึงดูดจริง ก็อาจจะลดความน่าเชื่อถือได้เหมือนกัน ต้องใช้ให้ถูกจังหวะแล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์ด้วยค่ะ
สรุปได้ว่าการเขียนแคปชั่นนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของความครีเอทีฟอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการวางกลยุทธ์เลยที่ต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับแต่ละวัตถุประสงค์ ตั้งแต่สร้างการรับรู้หรือ Engagement ไปจนถึงกระตุ้นความสนใจ Leads แล้วก็ปิดการขาย Sales ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สอดคล้องกับการเดินทางของลูกค้าใน Marketing Funnel อย่างชัดเจนเลย
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจคือการออกแบบแคปชั่นให้มันทำงานตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ไม่ใช่แค่เขียนให้โดนใจลอยๆนะคะ การเข้าใจว่าเรากำลังสื่อสารกับใครในขั้นตอนไหนของ Funnel มันจะช่วยให้เราเลือกใช้คำเลือกใช้กลยุทธ์ได้เฉียบคมขึ้น แล้วก็วัดผลได้จริงด้วยค่ะ
การปรับแคปชั่นให้ตรงเป้าหมายนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้เม็ดเงินที่เราลงโฆษณาไป มันไม่สูญเปล่า แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการจริง ๆ
และมีประเด็นที่น่าสนใจให้ลองคิดต่อยอดกันนะคะ คือหลักการจับคู่เนื้อหาให้ตรงกับเป้าหมายแบบนี้เนี่ย นอกจากการเขียนแคปชั่นโฆษณาแล้วนะคะ เราจะเอาไปประยุกต์ใช้กับการสื่อสารรูปแบบอื่น ๆ ได้อีกไหม อย่างเช่น การเขียนอีเมล การนำเสนอโปรเจกต์ หรือแม้แต่การพูดคุยในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการมากขึ้น มันจะทำได้